สวัสดีครับ ผมนายณัฐกร ธรรมวงศ์ครับ นักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีลันช้าง ในวันนี้นะครับ ผมจะได้มาสนทนาธรรมมาสอบถามข้อธรรมะกับพระมหาอำนาจฐานิโย พระวัดศรีดวงประทีปบ้านตัดขาตำบลตัดขาอำเภอหนองหิน จังหวัดเลย เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องของพระไตรปิฎกว่าในพระไตรปิฎกนั้นมีความหมายมีลักษณะยังไงบ้าง แล้วก็จะได้ให้พระมหาอำนาจนะครับได้เจาะไปที่พระไตรปิฎกเล่มที่แปดปริวาระพระวินัยปิฎกว่ามันมีเนื้อหาหลักธรรมข้อคิดต่างๆ ที่ได้รวบรวมไว้อย่างไรบ้าง เราก็เข้าไปสนทนาธรรมไปสอบถามกับพระมหาอำนาจเลยครับ เชิญครับ อยู่ที่ กุฏิของพระมหาอำนาจนะครับ กราบนิมนต์พระมหาอำนาจฐานิโยครับ ผม นายณัฐกร ธรรมวงศ์ครับ นักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีราช้าง จะได้มาสนทนาธรรมะหรือมาสอบถามนะครับ เกี่ยวกับความหมายหรือลักษณะ นะครับของพระไตรปิฎกว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ แล้วก็จะได้ขอให้พระมหาอำนาจเนี่ยได้เจาะไปถึงพระวินัยปิฎกนะครับ ในเล่มที่แปดนะครับ หรือปริวาระนะครับ ว่ามันมีความหมายมันมีหลักธรรมมีคำสอนอะไรที่อยู่ในนั้นบ้างนะครับกราบนิมนต์ครับ
เจริญพรนะ ตามที่ คุณโยมเนี่ย ณัฐกร หาธรรมวงศ์ นักศึกษามหาวิทยาลัยมหามงกุฎวิทยาลัยวิทยาเขตศรีล้านช้าง ซึ่งจะมาถามอาตมาเรื่องพระไตรปิฎกเล่มที่แปด ชื่อปริวาระความหมายของพระไตรปิฎกก็คือ ตะกร้าหรือคัมภีร์ไตรปิฎกนี้ก็เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแบ่งออกเป็นสามคือพระธรรมวินัยปิฎก สอง พระสุตตันตะ ปิฎก สามก็คือพระอภิธรรมปิฎก พระไตรปิฎกเล่มที่แปดเป็นเล่มสุดท้ายของพระวินัยปิฎก และมีความที่นำมาย่อไว้เล็กน้อย เพราะข้อความในพระไตรปิฎก ย้อนไป กล่าวถึงพระไตรปิฎกตั้งแต่เล่มที่หนึ่งถึงเล่มที่เจ็ด เป็นการประมวลความสำคัญมีหัวข้ออยู่หลักๆก็คือยี่สิบเอ็ดข้อดังนี้ หนึ่ง มหาวิภังค์โสรสมหาวาระ เป็นการกล่าวถึงศีลของภิกษุ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ อันปรากฏใน วินัยปิฎกเล่มที่หนึ่งและเล่มที่สอง มีชื่อว่ามหาวิภังค์โดยตั้งประเด็นไว้สองส่วน ส่วนละแปดประเด็น รวมกันเป็นสิบหกประเด็น ก็คือโสรสมหาวาระ ส่วนแรกกับส่วนหลังความจริงก็ฟ้องกันทั้งแปดประเด็น ส่วนแรกพิจารณาถึงการทำผิดโดยตรง ส่วนหลังพิจารณาถึง ผลอันเนื่องมาจากเหตุคือการทำความผิด หรือการกล่าวตามศัพท์ที่ปรากฏก็คือส่วนหลังพิจารณาปัจจัย คือการทำความผิดนั้นๆ เป็นปัจจัยหรือเป็นเหตุอะไรก็เกิดขึ้นประเด็นแปดประเด็น ซึ่งมีอยู่สองส่วนใหญ่ๆ คือ หนึ่ง กัตถปัญญติวาระ เป็นประเด็นที่บัญญัติไว้ณที่ไหน หมายถึงสถานที่ซึ่งทรงบัญญัติไว้สิกขาบท รวมทั้งบุคคลผู้มีต้นเหตุ ให้บัญญัติสิกขาบทเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเป็นต้น สอง กัตตาปฏิวาระ ประเด็นที่ว่าเมื่อทำความผิดนั้นๆลงไปแล้ว จะต้องอาบัติอะไรบ้าง เช่น ภิกษุลักทรัพย์ในกรณีเช่นไร ต้องอาบัติปาราชิก สาม คือวิปัตติวาระ ประเด็นที่ว่าการทำความผิดนั้นๆ จะเป็นศีลวิบัติ ความบกพร่องทางศีล สี่ สังฆหิตวาระ ประเด็นที่ว่าการทำความผิดนั้นๆ สงเคราะห์หรือจัดเข้า กับกองอาบัติอะไร ห้า สมุฏฐานะ คือประเด็นที่ว่าการทำความผิดนั้นๆเกิดขึ้น หรือมาสมมุติฐาน หก อธิกรณวาระ ประเด็นที่ว่าการทำความผิดนั้นๆ เป็นอธิกรณ์ประเภทไหนในสี่ประเภท เจ็ด สมถวาระ ประเด็นที่ว่าการทำความผิดเป็นอธิกรณ์นั้นๆ จะระงับด้วยวิธีเจ็ดอย่างไหนบ้าง แปด สมุจจวาระ สมุจจยวาระ คือกล่าวซ้ำเจ็ดข้อแรกอีกครั้งหนึ่งในส่วนที่สอง แปดประเด็น สอง ก็คือภิกขุณีวิภังโสรสมหาวาระ เป็นการกล่าวศีลของนางภิกษุณี เป็นอันปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่หนึ่งถึงเล่มที่เจ็ดเหมือนของภิกษุ สาม สมุฏฐานศีสะสังเขป เป็นการรวบรวมสิกขาบททั้งหมด ตามที่กล่าวเฉพาะเรื่องสมุฏฐาน สี่ กติปุจฉาวาระ เป็นการตั้งคำถามเรื่องนั้นๆมีอย่างไรเช่นอาบัติเท่าไหร่ และตอบเป็นประเด็นประเด็นไป ห้า วิสติวาระ เป็นการตั้งคำถามและตอบในเรื่องเกี่ยวกับอาบัติที่เกิดแห่งอาบัติอธิกรณ์และวิธีการระงับอธิกรณ์ รวมเป็นยี่สิบประเด็น หก ขันธกะปุจฉาเป็นคำถามคำตอบที่เกี่ยวกับขันธกะ คือหมวดต่างๆในพระไตรปิฎก เล่มที่สี่ถึง เล่มที่เจ็ด เจ็ด เอปุตตลิกะ เป็นการชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับพระวินัยด้วยตัวเลข แปด อุโปสถาธิปุจฉาวิสัชนา คือคำถามคำตอบของเรื่องอุโบสถ เก้า อัฏฐวิเสปกรณ์ กล่าวถึงการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทเพื่อประโยชน์สิบประการ คือ หนึ่ง เพื่อความดีงามแห่งสงฆ์ สอง เพื่อความผาสุกแห่งสงฆ์ สาม เพื่อข่มคนที่เก้อยาก สี่ เพื่ออยู่สบายของภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก ห้า เพื่อปกป้องอาสวะ หก เพื่อป้องกันอาสวะในอนาคต เจ็ด เพื่อความเลื่อมใสของคนที่ยังไม่เลื่อมใส แปด เพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของผู้เลื่อมใส เก้า เพื่อความตั้งมั่นแห่งสัทธรรม สิบ เพื่ออนุเคราะห์พระวินัย และสิบ คาถาสังคณิกะ หมวดแห่งคาถาคือคำฉันที่แสดงคำถามตอบของพระอาจารย์ ผู้สังคายนาพระวินัย สิบเอ็ด อธิกรณเพทะว่าด้วยประเภทแห่งอธิกรณ์ การรื้อฟื้นอธิกรณ์ มูลเหตุแห่งอธิกรณ์ สิบสอง อัปปะคะคาถาสังคณิกะ หมวดหรือชุมนุมคาถาหรือบทประพันธ์อื่นอีก สิบสาม โจทนกัน ว่าด้วยวิธีโจทฟ้องการถามให้ระลึก สิบสี่ จุลสังคราม ว่าด้วยปฏิบัติของภิกษุผู้ถูกฟ้องเท่ากับเป็นผู้ส่งสงคราม สิบห้า มหาสงครามว่าด้วยข้อปฏิบัติหรือหน้าที่ที่ผู้อื่นของภิกษุฟ้องซึ่งเท่ากับเป็นผู้เข้าสู่สงครามมีรายละเอียดมากขึ้นกว่าที่กล่าวมาแล้วในข้อที่สิบสี่ สิบหก กฐินะเพทะ ประเภทแห่งกฐินใครการไม่ได้ใครการได้กฐินก็เป็นอันการอย่างไรรวมทั้งหัวข้อควรจำต่างๆเกี่ยวกับการกฐิน สิบเจ็ด อุปาลิปัญจกะ ว่าด้วยคำกราบทูลของพระอุบาลีพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า สิบแปด สมุฏฐานะว่าด้วยสมุฏฐานแห่งอาบัติและการออกจากอาบัติ สิบเก้า ทุติคาถาสังคณิกะ หมวดหรือชุมนุมคาถาที่คำฉันที่สองเป็นการประพันธ์หัวข้อ และคำอธิบายเกี่ยวกับพระวินัย ยี่สิบ เสทโมจนะคาถา คาถาเหงื่อแตกคือคำประพันธ์ตั้งปัญหาวินัยให้คิดชนิดยากๆรวมยี่สิบสี่ข้อมีและมิได้เฉลยไว้ และสุดท้ายข้อยี่สิบเอ็ดปัญจวรรค ว่าด้วยเรื่องต่างๆห้าวรรค เจริญพร
วันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณพระมหาอำนาจฐานิโยนะครับที่ได้ให้ความรู้กับเรามากๆเลยนะครับในเรื่องของพระไตรปิฎกเล่มที่แปด ปริวาระ วินัยปิฎกนะครับ ผมคิดว่าเราจะได้ความรู้จากเรื่องนี้นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ศึกษาขอกราบขอบพระคุณพระมหาอำนาจฐานิโยมากๆเลยครับ
เจริญพร